สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ พี่น้องกำลังชม ช่องแจ็คกี้ขี้โพใหญ่นะครับเมื่อนี้ผมนะครับมาพาพี่น้องเบิง นะครับ การ ทำมาหากินอีกหนึ่งอาชีพครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโคกสูงขอนแก่น นะครับอยู่นี่เขาจะมี การทำ อ่าเรียกว่าต้มเกียร์ต้มเกียร์นะครับคุณพ่อ
คุณพ่อ แสงทองมูลทิพย์
แสงทองมูลเทพนะครับ
เออ
เป็น
เออ
คนบ้านโคกสูงเขานี่เนาะ
ครับ
นี่นะครับ ตอนนี้ต้มเกียร์ครับ
เออ ต้มเกียร์แบบโบราณขวดมันมันเป็นเกลืออยู่พื้นพื้นนั่งเทิงเนาะอันว่า
ครับ
พื้นมันบ่เป็นเกียร์บาดาลเนี่ยนี่
โอ้
มันบ่ได้เช่นในพื้น
ครับ
ดินเกียร์มันอยู่ทั้งเทิงนี่เกียร์มันอยู่ทั้งเทิงนี่เป็นนี่
อืม
อ่าขวดเป็นกองที่เราอันว่า
ครับ
ขวดเป็นกองที่เราก็ไปจกห้างเรียกว่านี่
อ๋อ
เฮ็ดอันกวาดขี้บ่แล้วเขาก็มาจกห้างจกจกเอาตัวบอกตัวเก่ามันออกนี่
อ๋อ อ๋อนี่คือเป็นเก้า
เอออันเก่านี่ซีดออก
ครับ
แล้วก็ถมอันบืนไว้นี่
อืมนี่คือบ่งบือมองน้ำมันออก
อ่าบือมันเออปอกมองหน้ามันสิออกนี่แกบอยู่ตรงใต้แกบมันสิอยู่ตรงใต้
ข้างล่างเป็นแกบ
แมนแกบมันเป็นตัวดูดซึมน้ำให้สะอาด
อื มกวางกวางน้ำมันเถอะ
อ่า ไอ้ที่ว่าที่ขึ้นไป
อ๋อนี่ครับเอาดิน เอาดินที่กวดไว้นี่
แมนเอาดินที่กวาดไว้นี่
ไปขึ้นห้างไว้
ไปไปเทใส่ห้างไว้นี่ เนี่ยเนี่ย
นี่ครับ
เอาจนเต็ม
โอ้ตักใส่จนมันเต็มเลย
อ่าเอาเอาดินใส่จนเต็มแล้วก็ อ่า
คือเอาเอาน้ำนี่ไปให้มันกวางเอาขี้ดินน้ำ
แมน
ขี้ดินเข้มน้ำเข้ม
แมน
อันขาวๆนี่แม่นยังน้อยนี่เนาะ
ที่ขาวนี่มันเอียด
เอียด
เอียดเอียดดิบก็ว่าได้
โอ้นี่นี่นี่
เออเอียด เขาเอาไปต้มเกียร์ก็ได้เอาไปต้มเกียร์เราถ้ามันแห้งยังไปต้มได้เด้
โอ้ตอนมันแห้ง
ถ้ามันเปียกอยู่เอาไปว่าได้
คือตอนนี้มันเปียกอยู่เราต้องเรียกขี้ดินแห้ง
แม่มันจะเป็น มันจะเป็นตมนะ
อ๋อ
มันจะเป็นปวกนะ
เกียร์ที่เขากินอยู่นี่ก็นี่แหละครับกวางจากขี้ดินนี่เนาะ
แม่น
แต่ว่ากวางด้วยน้ำที่มันสะอาด
แม่นกวางเอาให้มันสะอาดสักวันหนึ่ง
ข้างล่างนี่เป็นเป็นเป็นแกบ
เป็นแจบ
แกบ
อ่า
นี่นี่นะครับน้ำ ที่น้ำใส่
เออ
โอ้
พ่อพ่อวันนั้นเขาก็มาเปิดก๊อก
โอ้ที่มีก๊อกมันเป็นจังไง
เปิดก๊อกนี่นี่นี่
โอ้
นี่มันมีเดียอยู่นะทั้งใต้
มีก๊อก อ๋อ
เปิดก๊อกนี่มันสิไหลไปน้ำมันลิ้นลงอ่าง
นี่คือน้ำเกลือที่กรองแล้ว
เออเออน้ำเกลือที่กรองแล้วนี่เขามาตักเอาตัวนี้ ตักเอาตัวนี้ ขึ้นมาเทใส่ตัวนี้
นี่คือตอนต้ม
อ่าตอนต้มนี่นี่
คือต้มแล้วนะครับเนี่ยไฟนี่ต้องอุณหภูมิพอเหมาะมันวะ
อ่า โอ้ หลายที่สุด
ถ้าบ่ได้อุณหภูมินี่เกลือมันจะเป็นยังก่อน
เกียร์มันจะเป็น มันจะบ่มันมันจะบ่เป็นมันจะเป็นอัน ด่างก็คือน่ะ
อ๋อมันจะบ่เป็นเม็ด
บ่มัน มันจะบ่เป็นอันคือน้ำตาล
อืมบ่เป็นเม็ด
เอออันบ่เป็นเม็ด
เตาครับ ปัจจุฟืนนี่ต้องได้อุณหภูมิ
เออต้องให้อุณหภูมิแรงที่สุด ฮ้อนก็ได้แห้งดี
อ๋อยังหวานยังดีแต่มันบ่ฮ้อนมันสิเป็นด่าง
แม่น
มันสิเป็นคือจังมันดันแนวอันเฮา
แม่เป็นพืชเป็นพืชอยู่ก็ยังไงยังมุมเนี่ย
เออคือจังเฮาเอาน้ำเอาน้ำเกลือไปตากแดดซื่อๆตอนนี้กำลังเดือดครับ
แม่นนั่นแหละ
กำลังเดือดนี่ไฟอุณหภูมินี่ต้องฮ้อนเต็มที่เห็นบ่ครับ
ฮ้อนเต็มที่
อ่าฮ้อนเต็มที่เลย
เออ
บรรจุฟืนตลอดเฝ้าตลอดครับ
แม่นเฝ้าตลอดนี้บ่ได้
เพราะว่า เพราะว่าเท่านี้ปุ๊บถ้าไฟมันอ่อนปุ๊บมัน
เออนี่ปุ๊บปั๊บมันก็สิมันก็สิไฟบ่แห้งมันก็เกียร์ก็สิบ่
บ่ อืม
เป็นเร็วนะ
อ๋อเนี่ยนะครับ
ถ้าไฟแห้งเกียร์มันก็ต้องเริ่มขึ้นเร็ว
ต้องคุมแห้งต้องคุมไฟ
อ่าคุมไฟให้แห้งที่สุด เวลาเวลาที่ตักเกียร์ยังเขายังถอยไฟออกนิดนึง
อ๋อให้มันอ่อน
ให้มันอ่อนลงมันสิบ่ลงด่าน
อืม ครับ
มันสิบ่เป็นก้อน
โอ
อ่ามันสิเป็นแค่ซาแค่นั้นอ่า
้ ครับ โอ้นี่ครับ ก็สิได้เกียร์นะครับเด้อนี่ ใส่ฟืนกับไร พี่น้องครับหลังจากที่อ่าเพิ่นต้มจนว่าน้ำมันแห้งจนว่ามันตกผลึกเป็นเกลือ เราก็สิได้ นี่ครับเกลือแบบนี้เม็ดขาวๆนะครับให้พี่น้องได้ไปประกอบอาหารกัน เดี๋ยวขออนุญาตจับเบิ่งจักหน่อยนะครับอันนี้คือ ต้มแล้วแล้วนะครับเป็นเม็ดนี่มันจะเป็นเม็ดจังซี่นะครับ เม็ดเกลือที่เราไปกินนี่นะครับนี่ นี่เขาเรียกว่าเกลือสินเธาว์นะครับเกลือสินเธาว์ ต้มโดยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเข้ม <laughs> นี่คือขั้นตอนการต้มเกลือครับพี่น้องครับ มื้อนี้ต้องขอบคุณผู้ดำเนินเรื่องครับคุณพ่อแสงทองมูลทิพย์ นะครับหมองนี้ก็คือแรงต้มเกลือของ โบราณโบราณนะครับมามีมาตั้งแต่สมัยใดพุ่นละนะเอาคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับ